นี่เห็นไหมครับ ดีบูนครับหนึ่งซองหกกรัมครับเรียบร้อยน้ำครึ่งแก้วครับลักษณะสีจะเป็น น้ำออกไปสีเหลืองๆนะครับ เดี๋ยว
สำหรับวันนี้ผมอยู่ที่บริษัทนะครับก็ได้มีการเบิกสินค้าทั้งดีบูนแบบเป็นผงแล้วก็แบบเป็นแคปซูลนะครับทั้งหมดรวมหกลังครับผมก็อยู่ที่ประมาณแปดร้อยหกสิบแปดกล่องนะครับซึ่งทั้งหมดนี้ก็มีเจ้าของที่เขาจองไว้หมดแล้วนะครับผมก็วันนี้มีการจัดส่งนะครับซึ่งลูกค้าท่านใดที่มีการปวดข้อปวดเข่านะครับปวดหลังปวดเอวไม่ต้องลังเลครับผมรีบ นำโทรศัพท์ยกหูแล้วก็รีบมาโทรหาปิยะรับรองได้ของแท้แน่นอนนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะพามาดูนะว่าทั้งหมดนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับนี่ครับ เห็นไหมครับของแท้ที่ปิยะได้มีการเบิกสินค้านะครับทั้งหกกล่องอันนี้คร่าวๆก่อนนะครับผมครับสำหรับลูกค้านะครับที่มีการปวดข้อปวดเข่านะครับรีบนะครับยกโทรศัพท์โทรมากับหาคุณปิยะได้เลยนะครับรับรองได้ของแท้จากบริษัทแน่นอนนะครับและที่สำคัญตอนนี้ปิยะมีบริการจัดส่งฟรีนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับไม่มีค่าจัดส่งแม้แต่บาทเดียว
สำหรับวันนี้ผมมีสาระน่ารู้ดีๆเกี่ยวกับตัวสินค้าที่ติดกระแสณตอนนี้นะครับก็คือตัวสินค้าตัวดีบูนนะครับผมตัวดีบูนนี้เป็นสารสกัดจากธรรมชาติครับสามารถตอบโจทย์ในเรื่องของการปวดข้อปวดเข่า ปวดหลังปวดเอวได้เป็นอย่างดีนะครับซึ่งตอนนี้รับรองไม่มีผลต่อร่างกายอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าสารสกัดทั้งหมดก็จะเป็นสมุนไพรทั้งหมดเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกท่านมารู้จักกับดีบูสินค้าดีบูนะครับว่า มีลักษณะแบบไหนกันบ้างนะครับผมซึ่ง การทานเป็นแบบไหนลักษณะตัวน้ำเวลาชงแล้วเป็นแบบไหนกันบ้างนะครับซึ่งตัวดีบูนี้จะมีสองแบบนะครับมีแบบเป็นผง นะครับตัวนี้สามารถตอบโจทย์ในเรื่องของการปวดเข่าได้เป็นอย่างดีมากนะครับผมแล้วก็จะมีแบบคือแบบแคปซูลนะครับซึ่งแคปซูลตัวนี้สามารถตอบโจทย์ในเรื่องของตัวหมอนรองกระดูกนะครับสลักเพชรนะครับปวดสะโพกทับเส้นประสาทตัวนี้สามารถใช้ตัวแบบแคปซูลได้เป็นอย่างดีนะครับนะครับแต่ว่าสำหรับวันนี้ผมจะมาสาธิตนะครับอยากให้ลูกค้าที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะครับว่าดีบูนแบบเป็นผงนะครับจะมีลักษณะแบบไหนนะครับกลิ่นเป็นแบบไหนรสชาติแบบไหนนะครับแล้วสีของตัวน้ำจะเป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยวผมปิยะจะมาแกะให้ลูกค้าดูได้เลยว่าสินค้าที่เป็นของแท้จากบริษัทโดยตรงจะเป็นลักษณะแบบไหนกันบ้างนะครับซึ่งหลักๆคือตอนนี้ถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากรู้ว่าของจากบริษัทจริงไหมก็คือมันจะมีตัวซีลเห็นไหมครับตัวเคลือบจะเป็นพลาสติกทั้งหมดเลยนะครับ ปิดมิดชิดอย่างดีนะครับที่สำคัญคือจะมี คิว อาร์ code ครับเห็นไหมฮะ อันนี้สามารถตอบลูกค้าได้เลยนะครับว่าลูกค้าได้ซื้อกับสินค้ากับนักธุรกิจท่านไหนไปนะครับแต่ถ้าเกิดอยากได้ของแท้ก็สั่งซื้อกับปิยะนะครับรับรองได้ของแท้แน่นอนนะครับแล้วก็จะมีของวันเดือนปีนะครับวันที่หมดอายุอยู่ด้านหลังนะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับผมนี่นะครับแล้วก็จะมีอย.รับรองครับ เห็นไหมครับตอนนี้รับรองของแท้แน่นอนครับมีวันเดือนปีที่ผลิตแล้วก็ผลิตโดยบริษัทดีเน็ตเวิร์กเวิลด์ไวด์แลบเบอรี่กอรี่จำกัดนะครับเดี๋ยวนี้ทุกท่านจะมาลองมาดูครับว่าดีบูนแบบเป็นผงมีลักษณะแบบไหนของแท้นะครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมจะดื่มให้ลูกค้าได้ดูเลย นะครับว่าเป็นสีอะไรนะครับ เดี๋ยวนะครับ นะครับตัวดีบูนรับรองว่าไม่มีตัวสเตียรอยด์อย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าตัวนี้การปวดการอักเสบก็จะมีส่วนตัวของขมิ้นชันกับเปลือกสนฝรั่งเศสนะเพราะว่าตัวนี้ต้องสกัดเอาเฉพาะสารคิวโคมินนะครับ โดยเฉพาะเลยนะเอาละครับ ดีบูนนะครับหนึ่งกล่องนะครับ จะมีอยู่ห้าซองครับด้านในนะครับซองสีเขียวครับ นะครับแต่ละซองก็บรรจุประมาณหกกรัมครับเห็นไหมฮะ กล่องนี้ครับหกกรัม หนึ่งกล่องมีห้าซองนะครับเดี๋ยวผมจะให้ทุกท่านดูว่าด้านในดีบูนจะมี ผงเป็นแบบไหนนะครับกลิ่นเป็นแบบไหนสีเป็นแบบไหนเดี๋ยวผมจะดื่มให้ทุกท่านดูนะครับผมแนะนำนะครับเพื่อที่จะให้ได้ผลการดูดซึมได้เร็วแนะนำน้ำแค่ครึ่งแก้วใช้น้ำเปล่าอย่าใช้น้ำเย็นหรือว่าน้ำอุ่นนะครับ เพราะว่าน้ำธรรมดามันลำไส้เราสามารถดูดซึมใช้งานได้เลย นะครับก็คือหลังอาหารตอนเช้าวันละหนึ่งซองนะครับทำไมลูกค้าถามว่าทำไมต้องหลังอาหารนะครับเพราะว่าตัวนี้ตัวดีบูนจะมีวิตามิน ดี สาม อยู่นะครับซึ่งสามารถช่วยในเรื่องของการดูดซึมได้เป็นอย่างดี นะครับผมคือสามารถใช้งานได้เลย นะครับนี่ดีบูนนะครับเรียบร้อยดูนะครับ นี่เห็นไหมครับ ดีบูนครับหนึ่งซองหกกรัมครับเรียบร้อยน้ำครึ่งแก้วครับลักษณะสีจะเป็น น้ำออกไปสีเหลืองๆนะครับ เดี๋ยวลองคน คนให้เข้ากัน นะครับสินค้าดีครับไม่ต้องใช้นานครับ นะครับอย่างการปวดข้อปวดเข่าก็ไม่เกินสิบห้าวันครับ นะครับอาการดีขึ้นแน่นอนอาการปวดจะลดลงโดยที่ลูกค้าสามารถสัมผัสได้เลย นะครับ ดีบูนกลิ่นหอมเขาจะมีกลิ่นส้มครับน้ำออกสีเหลืองๆเดี๋ยวผมดูรสชาตินะว่ารสชาติจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวนะครับคนให้เข้ากันนิดนึงครับเห็นไหมครับ อืม อร่อยครับดื่มง่ายครับไม่ไม่มีรสชาติครับตอนนี้เหมือนกับเราดื่มน้ำเปล่าเลยนะครับแต่ว่าฤทธิ์เขาสามารถรักษานะรักษาอาการปวดการอักเสบโดยตรงเลยนะครับ อร่อยครับ นะครับก็ตัวนี้ก็ผมสามารถยืนยันแล้วก็การันตีให้กับลูกค้าได้เลยนะครับว่าตัวดีบูนี้จะไม่มีผลข้างเคียงต่อร่างกายครับก็ปิยาก็ขอการันตีได้เลยนะครับว่าตัวดีบูนนะครับตอนนี้ทานแล้วเห็นผลจริงนะครับยิ่งอาการปวดข้อปวดเข่าแค่แนะนำสิบห้าวันไม่เกินหนึ่งเดือนนะครับถ้าสินค้าดีไม่ต้องใช้เยอะ นะครับผมซึ่งตัวนี้หนึ่งกล่องมีห้าซองทานได้ห้าวันเลยนะครับผมนะครับก็โอเคสำหรับลูกค้าที่กำลังติดตามหรือว่าดูคลิปนี้อยู่นะครับถ้าสนใจก็สามารถโทรมาปรึกษาผมได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำให้เป็นอย่างดีนะครับรับรองลูกค้าทานแล้วเห็นผลจริงนะครับเราไม่ทิ้งลูกค้านะครับเบอร์ผมลูกค้าสามารถโทรมาปรึกษาได้ตลอดเลย นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับปิยะต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมอาการปวดอย่าทนครับเราต้องอยู่อย่างมีความสุขนะครับอย่าอยู่แบบต้องทนปวดทรมาน
นะครับตอนนี้ผมปิยะอยู่ที่จังหวัดสระแก้วนะครับวันนี้ได้มีโอกาสนะครับมาสัมภาษณ์พี่วิเชียรที่ปวดข้อปวดเข่าแล้วกินดีบูนและเห็นผลวันนี้เราจะมาขอเคสสัมภาษณ์กรณีพิเศษว่า ท่านก่อนที่ท่านจะกินเป็นอย่างไรบ้าง ก่อนหลังจากกินดีบูนแล้วเป็นอย่างไรเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาลองคุยพร้อมๆกันเลยนะเดี๋ยวเรามาดูด้านในนะครับพี่วิเชียรพี่วิเชียรสวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ
โอ้โหมามานั่งรอเลยนะเนี่ย
สวัสดีค่ะค่ะมานั่งรอเลยวันนี้
อันนี้คือคือพี่พี่วิเชียรนะครับที่ปวดข้อปวดเข่านี่ครับหญิงหญิงแกร่งนะครับโอ้โหสวนนี่กว้างมากนะครับผมนี่นี่พี่วิเชียรนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
พี่วิเชียรครับวันนี้โอ้โหถือว่าบรรยากาศดีมากผมเห็นบอกว่าโอ้โหสวนทั้งหมดนี่คือพี่วิเชียรทำเองหมดเลย
ค่ะ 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 จ้ะ
พี่ทำได้ไหมพี่ปวดเข่า
ค่ะก็ทำไงได้เนาะทำก็ก็ต้องทำ
โอ้โหสุดสุดยอดมากผมนี่โหยกนิ้วให้เลย
ใช่ ใช่ จ้ะ
นะครับผมเข้ามาโอ้ยตื่นเต้นมากนะครับพี่แล้วก่อนก่อนตอนนั้นอ่ะก่อนที่พี่จะมากินดีบูนะพี่มีอาการปวดยังไงบ้างมันทรมานไหมต้องทำสวนไปด้วย
จ้ะมันทรมานจ้ะมันทรมานมากเลยแบบมันปวดโอ้โหสุดๆเลยอ่ะจากนั่งซักผ้ายังนั่งไม่ได้อ่ะหงายหลังคิดดูอ่ะพอจะลุกออกมาก็กรอบแกรบกรอบแกรบเลย
อือหือ ครับ
ทรมานจริงๆทรมานมามากเลย
ครับผม
สิบกว่าปี
ครับโอ้สิบกว่าปีเลยพี่ใช่ไหม
จ้ะ จ้ะจ้ะ
ต้องรดน้ำต้นไม้ทำสวนเอง
จ้ะ จ้ะจ้ะ
ปลูกผักเอง
จ้ะ
ทุกอย่างเองหมดเลย
ทุกอย่างเอง
พี่ทนปวดได้ได้อย่างไรหรือหรือว่าก่อนหน้านั้นคือพี่ก็กินยาหลวงมายาหลวงไง
ค่ะ ก็ ค่ะกินยาหลวงอยู่
อ๋อ
แต่มันก็ไม่หาย
ไม่หาย
มันยิ่งกินปวดยายาแก้ปวดมันก็ยิ่งปวดหนัก
ครับ
โอ้ยสุด
ครับพี่มีกล่องยืนยันไหมดีบูนที่พี่กินอะไรมีไหม
ๆมีค่ะมีค่ะ
อ่ะยังมีอยู่เหรอ
ค่ะมีกล่องยืนยันเลยค่ะนี่ดีบูนค่ะ
โอ้ โอ้นี่ดีบูนโอ้ดีจริง
นี่เลย
ดูกล่อง กล่องเก่าแล้วนะสรุปว่าแกก็คือหลังจากดีขึ้นปุ๊บก็หยุดการกิน
เก่าแล้ว จ้ะ
โอ้
จ้ะ
ครับพี่โอ้สุดยอดมาก
หยุดการกินเลยค่ะ
ครับผมพี่พี่วิเชียรครับแล้วอ่าพี่วิเชียรมารู้จักกับดีบูนยังไงใครเป็นคนซื้อให้กิน
ลูกสาวซื้อให้กิน
ลูกสาว
จ้ะซื้อให้
ครั้งก่อนเดี๋ยวนะพี่ซื้อกับผมมากี่กล่องสองสามกล่อง
ค่ะ จ้ะ
กี่กล่องสามกล่องใช่ไหม
สามกล่องจ้ะ
อืมครับผมมันเปลี่ยนชีวิตพี่ไหม
เปลี่ยนเปลี่ยนมากเลยเปลี่ยนชีวิตมากเลยได้กล่องนี้เนี่ยเปลี่ยนชีวิตจริงๆ
อืม
คิดว่าตัวเองจะเป็นอัมพฤกษ์ซะแล้วเนี่ยมาได้ตัวนี้เนี่ย
ครับโอ้ตัวช่วยเรื่องการปวดอย่างดีเลยเนาะใช่ไหม
จ้ะ จ้ะอย่างดีเลย
ครับผม
ตัวเดียวด้วยเนี่ยกินกิน
จ้า
จ้ะจ้ะแคป
ทุกวันนี้ก็คือไม่เจ็บไม่ปวดละ
ไม่เลย
ดีขึ้นมาก
จ้ะดีขึ้นโอ้โหสุดๆดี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 มากมากเลยโอ้โหเนี่ยเดี๋ยววิ่งวิ่งยังวิ่งได้เลยอ่ะนั่นสายยางเนี่ยโอ้โหย
ผมไม่เชื่อ พี่ลองยืนขึ้นดิลองยืนขึ้นดิ สุด สุดยอดมากโอ้ดีบุญตัวช่วย
ไม่ต้องห่วงเลยมีตัวช่วยอยู่นี้นะโห
โอ้โห สุดยอดมาก
จริงๆ
พี่วิเชียรแล้วอ่าตอนนี้อยากให้พี่วิเชียรสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าว่าตอนนี้พี่วิเชียรอ่ะมีความประทับใจอย่างไรบ้างกับตัวดีบูล
ประทับใจได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มเลย
โอ้
เนี่ยอยากฝากบอกเพื่อนๆเลยจริงๆใครเป็นเหมือนเอ่อพี่วิเชียรนะหันมากินดีบูลดีที่สุดเลยหายจริงๆดีขึ้นเยอะ
ครับ มันดีขึ้นมากพี่เชียรเนาะ มันเปลี่ยนชีวิตที่มากจริงๆ
ใช่เปลี่ยนชีวิตเนี่ยไม่ต้องมีใครมาจ้างมาวานไป
อืม
นั่นเลยดีจริงๆ
ได้ครับพี่วิเชียรผมถามนิดนึงบางทีลูกค้าเขาไม่รู้ว่าพี่วิเชียรโดนว่าจ้างมาไหม
ไม่เลย
นี่ลองพูดดิมีจ้างไหม
ไม่ ไม่เคยมีใครมาจ้างวานเลยดีก็บอกว่าดี สุดยอดจริง ๆ เนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม จากดีบูน
<laughs> ต้องขอบคุณวิเชียรมากเห็นไหมครับอันนี้คือความประทับใจจากลูกค้าที่ทานดีบูนแล้วมันเห็นผลจริงเหมือนที่พี่เขาบอกอะไรอะไรที่มันบอกว่าดีมันก็ดี
ค่ะ จ้ะ
อะไรที่มันบอกว่าไม่ดีก็ต้องบอกว่าไม่ดีใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
โอ้โห
อันนี้ของเขาดีจริงๆร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆ
ถือว่า สุดยอด
ให้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยจบจากชีวิตที่เราดีขึ้นมาเนี่ย
ครับโหนี่คือหญิงหญิงแกร่งนะครับผมทั้งสวนแกทำเองหมดเลยคิดสภาพดูนะครับมันเปลี่ยนชีวิตพี่วิเชียรไปมากๆถึงว่าแล้วเวลาพี่โทรศัพท์หาผมก่อนมาสัมภาษณ์อ่ะ
สุดยอดเลย จ้ะ จ้ะ จ้ะ
พี่โอตื้นตันอ่ะ
ใช่
พูดด้วยเหมือนน้ำเสียงมันสั่นเหมือนจะร้องไห้แล้วยังคิดในใจนะแต่พอมันเห็นในสวนปุ๊บโหมันสวนมันใหญ่มากมันกว้างมาก
ใช่ใช่ใช่ ในคิดว่า <chuckles> จ้ะ
และหญิงแกร่งทำโมเดลพี่เชียนสุดยอดมากนะครับเอาละครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมปิยะขอสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าที่ชมคลิปนี้อยู่นะครับว่าดีจริงๆ
จ้ะ ค่ะ
นะครับปวดข้อปวดเข่าลองเชื่อพี่วิเชียรครับลองมากินดีบูนดูว่ามันดีจริงๆ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับเอาละครับสุดท้ายนี้ปิยะต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมกับพี่วิเชียรด้วยเนาะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ